โอเซมาครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแก้มือร้านเคมับหรือร้านชาวาม่านะ เออ ร้านเคมับเฉยเลย ปิดไปเลยปิดไปเลยเออเอาลองดูครับ ตอนนี้ผมมาแบบฉันเคยเล่นเกมบ้านี้มาก่อน เออ โอ้สวัสดีครับชาวาม่าหนึ่งที่ โอเคครับผม ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับผม เอ็งล้างมือที่ไหนอ่ะแล้วจะไปห้องน้ำที่ไหน ไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องการรู้มันหรอกอ่ะหยิบแผ่นแป้งก่อน วางแป้งครับอ่ะหยิบเนื้อเคบับนะครับแล่เนื้อก่อนนะโหละแล่อย่างนานปั๊บโอเค จัดว่าสุดยอดใส่ซอสอ่าไปใส่ชีสครับใส่เนื้อแล้วก็ม้วนครับเขาปกติไหมนี่ผมว่าเขาปกติแหละอ่าเอาไปเลยครับในที่สุดขอบคุณมากฉันกำลังหิวพอดีเลยโอเคครับผมอ่าเต้นคือปกติโอเคเขาจะได้อืมเราทำอะไรรอดี
A few moments later.
มีรถขับมาครับแล้วก็มีป้าคนนี้ขอชาวมาหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้กินเลยร้อยห้าสิบครับโอเคร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะอ่าเริ่มจากแผ่นแป้งครับวางบนไอ้นี่ใส่ซอสก็ใส่ผักใส่เนื้อเอาไปครับในที่สุดมันหอมมากสิบสี่ไข่เอ็นละโอ้ยคนนี้นี่มาโอ้ยพี่ปกติบอกว่าปิดแม่มเลยเออโอเครอดแต่เขาคุยภาษาคนไม่ได้ผมก็ทำให้เขาไหม เออทำให้เขาเถอะทำไมคนนี้มันเดินมาเราต้องทำอะไรหรือเปล่าอ๋อโอเคครับ เข้าใจละว่าครับพี่ทูโชมาหนึ่งชิ้นเพื่อสำหรับ buddy ของฉันสามร้อยครับสามร้อยพอดีเออเขายิ้มนี่ผมต้องให้โซดาเขาไหมโซดามาจากตรงไหนวะอ่าเสร็จแล้วอ่ะแล้วถูกไหมนี่ขอบคุณมากไอ้หนุ่มมันถูกหรือเปล่าครับนี่ผมไม่ได้ให้โซดาเขามันให้ไงวะ เว้ยไผ่นี่เองคือใครโอ้โห ปิดไปเลย รู้เรื่องครับผมรู้ละขอชวามาหนึ่งที่ฉันยังไม่กินอะไรที่ยังเลยปิดแม่มเลย เออหิวไปเลย ดูใน ซี ซี ที วี ก็รู้แล้วไอ้น้องเปิดเลยครับเอ้ย สวัสดีครับ ชาวมาหนึ่งที่ทำให้มันเร็วๆเขาดูปกติไหม โอเคดูปกติครับผมเนื้อยิ่งแพงอยู่ด้วยเอานิดเดียวแล้วกันนะคุณลูกค้าเอาส่งไปเลยครับนี่ครับของพี่ครับขอบคุณครับนี่เขาบอกกูดเดี๋ยวนะทำไมเขาค่อยๆขึ้นมาวะเนี่ยอีกละ คือใครวะเอ้ย สวัสดีครับวันชาวาม่าชาวาม่าหนึ่งเรียบร้อยครับคุณลูกค้าชาวาม่าเสร็จแล้วว่าก่อนห่อเนี่ยต้องดูกล้องวงจรใช่หรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนะเฮกเอาไปเลยครับโอ้มาแล้วครับคนหนึ่งหรือดูสักหน่อยโอเคครับผลปกติครับโอ้โหชาวาม่าหนึ่งใช่ไหมครับโอเคครับพี่ไม่มีครับพี่โอเคแล้วก็ห่อนะเพื่อนๆใช่หรือเปล่าปกติเปล่า เอ๊ะทำไมมีสองคนวะปิดดีกว่าป่ะเออ ไปเลย ไปบนบนเมื่อกี้มันมีการมาหลังร้านด้วยถ้าไอ้นี่ยังไม่ขึ้นมาผมว่าน่าจะถูกแหละสุดยอดแล้วครับลองเสิร์ฟคนปกติสิบสองคนเหรอเสิร์ฟสิบสอง client ครับเสิร์ฟคนปกติสิบสองคนนะ ตอนนี้เราทำได้เยอะละ สวัสดีครับพี่โอ้โหพี่ตรงจังพี่เป้าแตกด้วย ชัวม่าเหรอครับอ๋อพี่มาเดินจ็อกกิ้งเล่นเหรอไหนดูดิ ขอให้คุกกี้ทำนายกันไปโลเลยครับพอโลเสร็จอย่าเพิ่งเสิร์ฟตามสูตรไปซองปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สวัสดีครับพี่อ่ามาแค่คนเดียวเนาะโอเคพี่พี่เผาแตกเอาเลยเรียบร้อยครับเสิร์ฟสิบเอ็ดไข่เอ็นแล้วตอนนี้ขอบคุณมากนะไม่เป็นไรครับพี่ผมร้านผมเนี่ยทำอร่อยระดับโนหนึ่งละอ๋อพอเล่นเป็นแล้วคุณผู้ชมชิมันเปิด night vision ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งเปิด night vision ได้เฮ้ยใครวะน่ะ มาสองคนเลย เขาปกติปกติหรือเปล่านะในกฎมันมีบอกไหมเออ ปกติหรือเปล่านี่ปิดดีกว่าอืมไปเลยไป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 ขายไม่ขายโหแล้วในกล้องวงจรคือเหมือนเขาไม่อยู่เลยโอเค ผลมาสองคนมีการแบบคอเคล็ดอะไรมีการคอเคล็ดเออคุณลูกค้าเขาไปไหนหมดนี่เพื่อนๆขอแบบคนปกติได้ไหมมาแล้วโอ้โหคุณคุณป้าเอาไม่ใช่นี่มันเวโกเวล็อบเวโกเวล็อบอ้อมอ้อมอ้อมแบบไม่ย่างฮะ แบบไม่โอ้โห ทำไมมีคนยืนอยู่ข้างหลังพี่ด้วยเหรอครับพี่อ๋ออาจจะเป็นเงานะครับโอ้ไปไหนก็ไปเออแล้วเขามาด่าผมผมผิดอะไร ผมก็แค่ทำตามหน้าที่คุณนะไม่ปกติโอ้มาแล้วครับป้าคนหนึ่งนี้น่าจะคนปกติ สองชวามาแล้วก็โซดาแคนโอเคครับผมทำไมอยู่ดีๆมันมีเสียงกระตุ้นมันมีเสียงฟุ้งผมว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติเอ้ยเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนเผลอปิดอืมน่าจะปกติไหมเนี่ยอ่าไปเราโรยให้เขาก่อนนะครับเอาเลยครับพี่เขากินสองอันเลยเหรอสองอันแล้วก็น้ำป่องหนึ่งเฮ้ยพี่กินคนเดียวอิ่มเหรอครับพี่หรือว่ากินอันเดียวไม่อิ่ม เลยสั่งสองอันสองอันก็ไม่หมดปฏิเทอร์ที่มันมีเสียงฟุ้งอ่ะให้ไปก่อนครับอ่าลูกค้าคนนี้ปกติโอเคครับพี่ทานให้อร่อยครับอ๋อเพื่อนเขารออยู่ข้างนอกเอ๋อุ้ยพี่ตกใจหมดเลยสวัสดีครับพี่สนใจชาวาม่าไหมชาวาม่าหนึ่งใช่ไหมพี่โอเคครับอ๋อ พี่ดูเป็นคนปกตินะผมเชื่อใจพี่นะอ่าลูกค้าจริง very good ทุกๆตีสองนะครับจะจะมีคาเราต้องออกจากหลังร้านแล้วก็อย่ามองไปที่ stand ชาวาม่าอันนี้เวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบแปดโอเคอีกแค่สิบสองนาทีก็เท่ากับว่าอาจจะมีคนมาตรวจตานะครับนี่ครับเดินมาแล้วโอ้โหนี่ระดับบอสใหญ่นะนี่เออขอชาวาม่าหนึ่งใช่ไหมครับโอเคครับไม่เอาหัวหอมด้วยเหรอร้านเราก็มีมีหัวหอมนะว่าแต่เฮเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเลยพี่ไม่ได้แอมเว้ยผมปิดเองอ่ะผมปิดเองอ่ะไปเลยพี่ไปไหนก็ไปเออมา jump scare อันนานเสโหคนเขาจะดูอยู่มันจะมีรถขับมาใช่ไหมแล้วก็ไม่มีคนขับด้วยนะเพื่อนๆไหนว่าแล้วก็อย่ามองไปที่บูธนะครับให้เราหันหลังนะอ้าวแต่อันนี้ใครนี่ครับพี่ ชอมาที่หนึ่ง โอเคครับผมเอาวางไว้ก่อน ชึบ ใส่ซอสใส่นี้แล้วก็ใส่ผักแต่ตอนนี้ตีสองแล้วยังไม่มีผู้ติดตามมาเลยก่อนสักครู่นะครับ อือหือเฮ้ยนี่ปิดปิดปิดไฟเปิดไฟอะจึงอะจึงปิดไฟอะเปิดไฟอะจึงอะจึงอะจึงใส่น่าจะโยกมันขนาดนะพี่สงสัยมันจัด เออไปเลยครับพี่แล้วก็ตีสองใช่ไหมเขามายังวะทุกวันศุกร์นะคือก็คือตอนนี้เป็นวันศุกร์วันนี้คือวันศุกร์ตอนตีสองจะมีรถที่ไม่มีคนขับมา ไหนว่ารถที่ไม่มีคนขับ นี่เจอละไปครับออกร้านออกร้านออกร้าน ออกร้านแล้วอย่ามองกลับไปที่บูธด้วย ใครครับนี่ เอ้ยอย่ามองกลับไปที่บูธครับโอ้ยเราทำอะไรดีวะเราแอบมองได้ไหมนี่ไม่น่าได้ดูทรงเอามาปีนต้นไม้โอ้ยรูเสาอ่ะรูเสาอ่ะ โอ้ยอย่าแอบมองใช่ไหมโอเคงั้นเราก็แอบดูแล้วกันเนอะโอเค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 อุ้ยไปยังไปเถอะทำไมเพลงมันไม่ดับเนี่ยโอ้เสียงไซเรนยังไม่ดับเลยอ่ะปิดเสียงเกมแม่มเลยอ่ะป้าวันนี้เขามาสั่งชาวาม่านะอืมปิดเสียงเล่นน่ะมันมีเสียงอะไรไม่รู้เนี่ยดู เอาไปเราเสิร์ฟให้เขาดีกว่านะเพื่อนอ่ะเสิร์ฟแม่มเลย เอ็งลืมอะไรบางอย่างฮะลืมอะไรครับอ๋อลืมน้ำลืมน้ำโทษโทษโทษ
โอเค
เอาไปเลยครับน้ำ สองชวาม่าแบบไม่ปิ้งด้วยมีการมามองเราไปเลยเฮียไปละครับฉันทำงานกับสถานีใกล้ๆนี้อ่ะฉันขอหนึ่งชวาม่าแล้วก็ซอสแบบพิเศษโอเคครับพี่นี่ครับดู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 นะดูนะนี่เมจิคือโอ้โหยิ่งกว่ามายากลนี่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 เป็นไงล่ะเอ้ยสวัสดีครับอ่าเราควรให้พี่เขาดีไหมว่าเราให้ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาดูปกติหรือเปล่าให้ปกติแหละอ่ะลองเสิร์ฟดูนะตอนนี้เป็นหกนะถ้าเสิร์ฟถูกจะเป็นห้านะครับปึ๊บอ่าเป็นห้าโอเคครับพี่ขอบคุณครับ let's go เลยไอ้น้องอ๋อเอ็งไม่ได้ขึ้นมาหรอกนะนี่โดนเหยียบไปยี่ เฮ้ยใครวะน่ะเวนละเมาด้วยเดินเซพี่พี่ทำอะไรมาครับเนี่ยไม่พี่เดินเซ อ้าวเดินเซแบบนี้เอ้ยปกติหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยประตูหลังร้านเราเปิดไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่มีเงินเลยเนาะอ๋อเดี๋ยวฉันจ่ายทีหลังนะฉันสัญญาเลยอะไรวะเราต้องจ่ายให้เขาไหมอ่าหมุนเลยครับม้วนเลยพี่ไม่มีเงินไม่เป็นไรครับ เอาไปเลยครับพี่นี่ลูกค้าสี่คนแล้วไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ครับเอ๊แต่ในกฎมันบอกว่าถ้าเนื้อมันคลางหรือว่าเนื้อมีเสียงกรีดร้องนะให้เราปิดไอ้กิวนะครับแล้วก็รีบวิ่งออกร้านเลยโหคนเมามาอีกคนพี่ก็กินกันเวอร์เกินแถวนี้มันมีจัดงานเลี้ยงหรือไงงานวัดเหรอโอ้โหแล้วเดินเซมาแต่ไกลอย่างนี้กล้องวงจรต้องเข้าแล้วมาเลยครับแอบส่องดูดิมาหรือยังแน่ๆมาแล้วโอ้โห ข้างหลังพี่ดูแปลกๆนะข้างหลังพี่เป็นเสือดาวแล้วนี่ลีโอพาร์ดเหรอพี่โอเคเราทำถูกเราทำถูกถ้ามันยังไม่โผล่หัวขึ้นมาแสดงว่าเราทำถูกแล้วเนาะ เอาเลยครับพี่ อ่าถูกโอเคลูกค้าคนนี้เป็นคนปกติเอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาเว้ยเหลืออีกแค่สามคนแล้วเว้ยเออ ลงไหมลงไหมกลับลงไหมนี่ เฮ้ยสวัสดีครับพี่โอ้โหกรามอย่างใหญ่พี่แลมโบ้เนี่ยไหนว่าแลมโบ้แลมโบ้เป็นคนปกติหรือเปล่าถูกไหมนี่อ่ะถูกครับผมวิลกูเหลือแค่สองคนเรียบร้อย ก่อนเสิร์ฟนี่ต้องเช็คดีๆเช็คว่าใช่หรือเปล่าโอเคผมว่าผมเชื่อใจพี่นะไปครับอ่าหนึ่ง client ก็ทำว่าเหลือแค่หนึ่งคนแล้วที่ผมต้องเสิร์ฟฉันรู้นะว่าเองตดใส่อาหารของฉันแต่เองก็โชคดีเพราะฉันหิวอยู่โอ้นี่มันกินอะไรเนี่ยเอ้ยทำไมทำไมหมอกหมอกหรืออะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะ หมอกหรืออะไรนี่ โอ้แต่เฮกหมอกลงเหรอโอ้ชิต อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ ผมควรทำไงเนี่ยเออ ปิดดิเราปิดแล้วปิดปิดนี่คือได้ปะ เพราะมันไม่ปกติอ่ะเราควรปิดนะ ผมอยู่ในเนี่ยโอเคเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วลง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 โอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้อะไรทำตัวไม่ถูกเลย เฮ้ยมนุษย์มนุษย์ไรหน้ามาถ้ามีมนุษย์ไรหน้ามาเสิร์ฟให้เขาครับแต่ว่าอย่ามองหน้าเขาโดยตรงโอเคเราต้องมองแบบอ้อมๆใช่ไหมโอเคครับผมโอเคมองเอียงแม่มเลยมองโดยตรงไม่ได้ก็ใส่ซอสนี่สามร้อย IQ หลังทำแม่มเลยโหดจัด <laughs> ใส่ซีสแล้วก็ใส่ผักใส่เนื้อครับห่อเสร็จก็เสิร์ฟดีเฮ้ไปแล้วเออมีลูกค้ามาแล้วอีกคนโอ้โห แล้วหน้ายิ้มแบบโจ๊กเกอร์คิง อันนี้คือเขาปกติไหม เอ๊เอ๊โอนมาห้าสิบ ไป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 ให้ผมทำทำไมอ่ะเอาผมทำให้แหละอ่ะเสิร์ฟละเสิร์ฟแล้วก็ไปไว้นี่เพื่อเดินขึ้นมาแน่เลย อืมว่าแล้วทำไมมีอะไรชี้หน้าอะไร ทำไมครับ อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Hey yo, what the fuck?
อะไรอ่ะ ผมต้องวิ่งไปไหนเนี่ย ฮะ ตัวอะไรวะน่ะ อ้าว มันกัดผมตายเลยโอเคครับผมเพื่อนๆก็ขอหมดเวลาแค่เท่านี้ก่อนแล้วนะถ้าใครชอบเกมนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าโดนกัดนะเพิ่มมาอีก ending very good.